ป๊าดพี่น้องเบิ่งวิวบ้านเช่า สวยมากเลยอะ หวัดดีค่ะ มื้อนี้ลูกค้าพามาเบิ่งสถานที่นะคะ รับเหมาทำความสะอาดค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ วิวติดทะเลนะคะ บ้านพักติดทะเลค่ะ อันนี้นะคะ ส่วนดิฉันนะคะ ดิฉันก็เดินชมวิวค่ะ กระดีกระดามากเลยค่ะ ดีใจที่ได้มาทำความสะอาด และนี่ก็คือบรรยากาศชั้นสองนะคะ พี่น้องคะ เขากำลังสิเก็บรายละเอียดค่ะ เขาก็จะเอากระจกมาติดรอบรอบบ้านไว้เลยค่ะ รอให้ช่างมา นี่พี่น้อง เขาก็จะเอาพื้นมาปู นี่ค่ะ เจ้าของบ้าน กินลมชมวิวจ้า มีความสุขค่ะ ได้ทำงาน ได้เงินพร้อม แล้วก็ได้ชมบรรยากาศพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ อู้ เบิ่งวิวงามคักว่ะ